คือปรากฏกล้อง สวัสดีครับพี่น้อง พ่อกระจองโดนผู้โดนครับโอ้ยังล่ะ
เจ๊เคลียร์เจ๊เคลียร์สวัสดีครับ
นี่ครับ มากับพันเจ๊ก โอ้ย
มาคือเก่ามื้อนี้ฝนสิตกมื้อนี้
หลังจากเลิกงานครับ
มาเพื่อนๆแล้ว
ฝาห้องแล้ว เดี๋ยวพาพันเจ๊กมาลอกหวยครับ เพื่อได้มิมนะครับผม แล้วก็มาเห็นทางหนึ่งครับทางบ่ใหญ่ครับผม ทางหน่อยๆครับเดี๋ยวถ่ายเบิ่งครับ เอาครับพี่น้อง
แค่ใกล้ยี
พันเจ๊กกำลังหมุนไปเอาครับ หมุนลงไปดอกน้ำรด ทางบ่ใหญ่ครับผมแต่ว่าหัวน้ำคือจีงามอยู่ครับ หางคำนี้แหละครับพี่น้องกำลังพอดี เดี๋ยวรอเบิ่งครับเดี๋ยวพันจิกตัดออกมา ครับผม เอาเอาอยู่โดนเลยตัวนี้ มันจะมาอยู่ไหม ห่างๆหน่อยเขาบอกเอาติ
เฮ้ยสมมติว่าคือ
ครับเดี๋ยวพันจิกตัดออกมาครับผมตัดกำลังตัดนี่ครับผมห้องแรกมาแล้วไหน มีน้ำบ่
มีคำหนึ่ง
มี มีอยู่ตัวบหลาย ครับโอเคครับผม
พอได้จำ
ครั้งแรกผ่านไปเอามันมันครับบัดนี้ลุยต่อ
พอได้จำดีกว่า
ที่สองครับ ซ้ำๆกันแหละครับผมหางบ่ใหญ่ครับแต่ก็งามๆอยู่ครับผม
แค่นี้อยู่ ตัวนั้นเด้
ครับพาเจกมาเห็นอีกครั้งหนึ่ง หันผมไปเอามาเดียว อู้ครับยุงสูง
ปอกปอก
ครับผมครั้งที่สามครับ อยู่ว่าเคลียร์อย่างดอก
เชื้อขมขมเลยอ่ะขมคัก
แม่นเคลียร์ก็หออยู่
เชื้ออย่างอื่น
จัก
เชื้อหางหนู
นี่ครับผม หางใหญ่อยู่ครับแต่น้ำหวานกับปั่นหนึ่งนี่แหละ
หมูนำ
โอ้
หลายอยู่
งามอยู่งามอยู่ไปครับ โอ้ป่าแม่ ห่วย
ออกเนี่ย
โอ้ครับพี่น้องหางหนึ่งอยู่สูงพุ่น อยู่คนเดียวครับเดี๋ยวขึ้น ตัดลงให้เบิ้งครับพี่น้อง ครับผมพี่น้องนี่ครับ อยู่เครื่องกระไฟครับสองห้างครับโอ้อยู่คนเดียว เอาลงยากครับผมดีแต่บ่แตกครับนี่ สองห้างครับหวานงามๆครับ ปิดตาสวยๆครับผม บริไทยตอนขึ้นกอไผ่บ่ได้ครับ นี่ครับผมมึง หวานเต็มๆปิดตาครับ หางบ่ใหญ่ครับผมแต่ว่างามครับ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปหาพานเจก พานเจกไปทางไหนดูนี่ ไปครับผม ครับพี่น้องปีนกอไผ่อีกแล้วครับ ข้างหนึ่งครับมันเทิงๆคุณ จะข้างไงข้างหน่อยผมก็ยังไม่เห็นครับ พานเจกกำลังหมุนไปโอ้นั่น โอ้ข้างก็พอดีครับบ่ใหญ่บ่น้อย งามๆครับบ่หัวหน้าหวานเป็นได
ยากแท้
ขึ้นไปยังสูงก็มิมแต่
บ่สูงดี
เดี๋ยวรอเบิ่งกันครับเดี๋ยวให้พระเจกตัดออกมาครับ กำลังหาวิธีเอาอยู่ครับ มันอยู่ในกอไผ่ เสียเอายากแน่นิดนึงครับ
ไฟมาเนาะ
ใส่เวลาครับ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วโอ้สั่นแต่คน โอเค งามงามอยู่ครับอืม มันยาวๆครับ กอไผ่นี่ครับผม อีกครั้งหนึ่งครับเออสวยสวยสวย อย่าเอายากครับอุปสรรค กอไผ่โอ้โหเบิ่งน้ำครับ สุดยอดเลย น้ำหวานดอกประดู่ อืม สุดยอดสุดยอด ไปครับเดี๋ยวลุยกันต่อ ไปกันต่อ
งามมีจัง
งาม
หมดแดงเลย
เจ้าพี่น้องโอ้พันเจกได้มาทำไงเลยครับ เบิ่งครับพูนะตั้งยางมาครับผม แยกกันหาครับ พันเจกได้มาครับ เดี๋ยวรอเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วโอ้
มาแต่บน
ปืดใหญ่ใหญ่ โอ้ เบิ่งครับผม โอ้งามอยู่ครับเออสีแค่นี้ นี่แจ๋วแจ๋วแจ๋วสุดยอดครับ ไป โอ้นี่ครับพี่น้องมาปล่อยยักษ์ใหญ่ครับ ใหญ่อีหลีแต่ว่าสูงพุ่นอ่ะ พุ่นนะครับพี่น้อง ผมว่าแบบสองเมตรพุ่นแล้วอะ โอ้ พุ่นนะครับ สูงกล้องก็พอดี เห็นป่ะพี่น้องพุ่นอ่ะ สูงครับ เดี๋ยวรอเบิ้งกันครับ เดี๋ยวจัดการเห็ดครบก่อน โอ้ยพี่น้อง ผ่านเจกลุยเลยครับ ผมไปบ่ได้ เออเออไฟไหมคะ
เห็นไหมล่ะ
ฮะ
เห็นเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวครับขึ้นโอ้โหครับพี่น้อง
ตาไปเจ้านายเลย
ไงครับครับโอ้ สุดยอดจริงๆ ปาดให้มันยาวๆขึ้นนั่นไหมน่าจะมันใหญ่โพดเดี๋ยวเวลาใส่ถุงมันใส่บ่ได้เด้อปาดอีกท่อนนึงตรงกลางเออ โอ้ยก็บ่เลาะเนี่ยเนาะ
อยากเลาะไข่เฮ็ดนี่
เออซักไปหันละมีดเวลาลงก็ไม่ต้องเอา
โอ้ครบทุก
<laughs> โอ้ยถุงปุ๋ยก็มาขวางทางคน สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ยไงครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวนี่ละ
มีดมีดมีด
มาพอกันเลย
งานหน่อยพุ่นเว้ย
อย่างนี้
เออดีเว้ย
งาแค่
แจ่ม แจ่มแจ่มแจ่ม
ไปถึงก็บ่หลงพี่น้อง
อ๋อ
ก็ไม่ได้
โอ้งามเดียวหางไหม สุดยอดอีหลี อันต้านอยู่เนี่ยมาก็ได้ เออ จงไว้ติ
ทำตรงไหนมันเนี่ย ทำไปไม่บัดนั่น นี่นะไปไหม ไปไหมบอก
อืม ไฟใหม่คาเจ้าของ
ไปบ่ได้ ไปบ่ถึง
ตัวมันอาจจะถ้าผมไป
งอนไป
นั่นแหละนั่นแหละ เดี๋ยว ไปหัวน้ำแล้วครับผม ฮู้สุดยอดสุดยอด บังงาใหม่วะ แสงอาทิตย์พอดีเลย เต็มตาเลยหมานแล้วหมานอยู่ว่าแต่สิบ่หมานน่ะ อันตานอีหลีตัว
เออ เนี่ย สองถุงสามถุง
ซ่อนแน่ก็ดี
อุ้ยส่วนแบบมันอยู่ก็ละ
ไอ้กลัวมันแตกไง
เป็นไร
ป่านะครับพานเจ็กกำลังทำการ
ที่ร้านก็ ที่ไหนมาบัด
ใส่ถุงไว้เอาไปกิน
ไปหลังอยู่ไหนสิ ข้าวแม่นเป็น
ฮะ
ข้าวข้าวแม่นเป็น
<laughs> บ่เฝ้าบ่เฝ้า
นี่บ่แม่
น้ำเต็มบ่
ฮะ เต็ม
โอ้โห
ไปบ่ได้
ผึ่งประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย ห่างห่างไงบ่ พันเจ็กเพนห่างๆข้างหนึ่งครับ ผมไม่เห็นห้างนี้ มีดแทงน้ำหวานอ่ะฝั่งหนึ่งอ่ะ มีดแทงน้ำหวาน
ฟังมันเถอะมันไม่เห็น เนี่ย มีไทยนะ
อู้ยงามอีหลี สุดยอดเลยว่ะ ก่อนแรกครับพี่น้อง ปาดแล้วครับ ปาดทีเดียวบ่เบิดครับ เออ
เนี่ยไป
ทำไมมันย้อยอย่างนั้นน่ะโอ้ย มันคือว่าเข้าถุง
มันเป็นไง
โอ้ทางนู้นไหมโอ้มันติดงามตี
น้ำ
ซ่อนแน่ซ่อนแน่ถุงแตกหรือเปล่า
ครับ
โอ้โหน้ำหวานไหม ขวดหนึ่งเด้อนี่เฮียอยู่นี่ ก้อนที่สองครับผม ก้อนที่สองกำลังปาดครับ อือหือปาดแล้วครับผมก้อนสอง รอเอาแน่พี่ ฟังทั้งทาง สายมือหลายเลย
เนี่ยสลายไป
อยู่เหมือนงามอ่ะ เห็นป่ะ โอ้ไหลเป็นทางเลยพี่น้องมึง เออ
สลายไป
โอ้หมดเริ่มทำงานแล้วเด้อ โอเค ไวๆครับ เรียบร้อยครับผม เหลือแต่ย้อนลงแล้วบัดนี้
เอาไหวดิ
ฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวย้อนลงเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันข้างล่างครับ โอเคครับพี่น้องนี่ครับแบกมาหอดรถแล้วครับ น้ำอยู่ครับ ประมาณสองหัวครับ
รู้ไปเลยหลายคน
อันนี้มันอยู่ในถุงครับถุงอ่อนโอเคอยู่ครับผมนี่ นี่ครับ สวยๆครับผม
หลายอยู่
ถุงอ่อน จักหลายโลเติบอยู่ครับในยกอันนี้มา ประมาณสองก้อนครับ เหลืองอุ้ยหุยงามมืออย่าง เฮ้ยยังบินมา นี่ครับผม ยักษ์ใหญ่ครับโอเค
ตึงนักตึง
ไป หมานๆครับ ไปครับผมเดี๋ยวอวยบ้านแล้วครับบัดนี้
น้องนี่ก็นักใช่ไหม
ครับผมพี่น้อง นี่ก็พอสำนีแหละครับเดี๋ยวสิพากัน กลับบ้านเลยครับได้มีมหาหกครั้งอยู่ ครับ
อันนี้ความ
นี่ครับน้ำหวานงามๆครับ
ตึงตึงสินเลย
มาเพาะมาหมานครับพี่น้องนี่ เหลืองอุ้ยหุย
ถือนะถือนะ
นักนักนักยอดเลยครับ เอาใส่คนละอันไม่ทับกันบ่ อันนั้นเอาใส่ถุงยาม โอเคครับผมขอบคุณที่เขามารับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจกันในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม ครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ